ขอต้อนรับชาวสาธารณสุข เข้าสู่กระบวนสุขภาพแห่งอีสานใต้ เขตสุขภาพที่ 9 นครชัยบุรินทร์ ผู้ถือป้ายเขตนางนิพาสุทธิพันธ์นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนาสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ถือธงเขต นายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหม นายแพทย์เชี่ยวชาญ ด้านเวชกรรมทั่วไป สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา คณะผู้บริหาร นายแพทย์สมศักดิ์ อัคศิลป์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ยุทธนาภูลพาณิชย์ สาธารณสุขนิเทศ นายแพทย์จิรศักดิ์วิจักขณาลักษณ์ ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์วิชัย ขัตติยวิทยากุล สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์สมควร หานพัฒนชัยกูล สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ นายแพทย์สมพงษ์จรุงจิตตานุสน สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์สะอาดวีระเจริญ สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ นายแพทย์สมอาจ ตั้งเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา นายแพทย์ธงชัยตรีวิบูลย์วณิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิ นายแพทย์จรัญทองทัพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ นายแพทย์สมคิด สุริยะเลิศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ และ แพทย์หญิงสุวรรณีเรืองเดช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ภายใต้บริบทองค์กร หมอครอบครัว แรงประสานแห่งสหวิชาชีพ แพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข พยาบาล และเครือข่ายอสม. ภารกิจยิ่งใหญ่เพื่อกลุ่มวัย ผู้สูงอายุ กลุ่มวัยแรงงาน วัยเรียน อนามัยแม่และเด็ก อัตลักษณ์แห่งภูมิภาค อีสานใต้ ที่มีดีทั้ง4จังหวัด นครราชสีมา เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ชัยภูมิ ทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวาราวดี บุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม สุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย รวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ก้าวย้อนรากเหง้า อีสานใต้ ยุคทวาราวดี จากแท่นหินโบราณที่มีเรียงรายอยู่ทุกจังหวัดในเขตนครชัยบุรินทร์ จากเมืองโคราคปุระ วิมายปุระ โคราช สู่พระองค์ใหญ่สมัยทวาราวดี คู่เมืองชัยภูมิ อาณาจักรขอมโบราณ พนมรุ้ง บุรีรัมย์ และปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทเหมือนต่ำ สุรินทร์ จากดินแดนที่หลากหลายด้วยเผ่าพันธุ์ เชื้อชาติ แต่สิ่งที่ยึดถืออย่างเคร่งครัด คือการเซ่นไหว้ ผีแถน ผีฟ้า ดวงวิญญาณ ของผู้มีพระคุณ และฮีต12ครอง14เราจะยึดมั่นอุดมการณ์การปกป้องรักษาสุขภาพแห่งมวลชน นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ สืบทอดจากยุคทวาราวดี สู่อาณาจักร นครชัยบุรินทร์